มันตาบ่ได้อีก
สิมาถือกับอีแหล่อีดำมาเลยดิ
ก็เลยเลี้ยวต้นไง
สายดำตัวยาก
เอา
ป้า นะที่อยู่ได้กินก็ย้อนมันนี่ละบัวนี่ละ
บ่นึกว่าเป็นพันธุ์ซุมมันกินหัวได้พร้อมสินะ
โอ้ยหมอก็อีก1,000นี่ อยู่ไหนหมอ
โทรศัพท์ผู้ใด
ป้าดเราต้องโทรมาถามเหรอเขาแล้วไปแล้วบ่
แม่น
ป้าด
แล้วถ้าแล้วแล้วสิได้
20 บาทเจ้าสู่มันพอ
ฟังเอาเด้
ของดีตัวนี้นะ
M180 แล้วเนาะมัน M150 เด้อ ถึง M180 เข้าไปแล้ว
ตบมือให้หน่อยครับกวนเนี่ย เป็นได เป็นได ไล่ครึ่ง5,000
เกียงเพิ่นได้ฮอด
ปีนท่านนี่เรียนรู้หดสิขาไปเลย
M180 เท่าได้ฮอด ใส่อยู่มันฮอดหน้าเอิกเท่าได้ฮอดขา แขนฮอดแต่ฮอดท่านฮอดฝ่ามือเนาะ
ทนผิดบาดแผลเอาเด็ด
เฮ้ย ต้องไปถ้าบ่ไปรักษานั่นตัดขาถิ่มเลยคิดตรงนั้น
ไม่หวนพุ่นเลยยังขึ้น
รับผิดชอบแล้วเจ้าภาพมันเนาะ
จูงเลยบวชจูงให้ดอก
บวชจูงเลย
บ่จุง บ่ ต้องไปหาหมอไปฉีดวัคซีนตัวฉีดวัคซีนนำหมอตัว
ฉีดแล้วเด้เหรอมาหันอะไร
โอ้ว่าหันหมอว่าหันมันบ่อันปลอดภัย
บ่แล้ว
ต้องไปเบิ่งอีกต้องเอาพารถไปฝากไปเบิ่งอีกโรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลอีกพุ่นแหละ
ให้ไปเบิ่งเอาไปฝากกับหมอตัวเนาะ
กินอะไรนั่นพุ่นแล้วเนาะโอ้ยกษัตริย์เขาก็อยากให้มัดกัดไปปีตัวเพราะเขาไม่อยากให้มากัดได้เหรอ
ยาก
แต่ยุ่งเดคาไปมันก็บ่กัดไหม ผู้โชคดีมันข่อยสิ
มันไปกวนมันบ่เนาะ
เอ้ยกวนได้อีพอเขาก็เกียร์มันไหม
เอ้ย
ไปกวนมัน สูบยายาเบิดนี่เลี้ยวเบิ่งหน้ามิ่งมิ่งนะปาดโทษว่ะทางลูกน้องเก็บแต่ว่าว่ะ
ตัว
บอกแข็งๆเห็นเนาะ จบเลยแล้วนะ เล่นบางน้ำของเชียงเนาะ
หมากัดเขาต้องเฮ็ดไหมบ่ขัง แต่แม่นมาดามแต่ฝนตกมาแล้วบัดนี้เนาะ
ใหญ่มันเขาหลายก็ดีบ่ได้บาดแผลมันค่อยสิดิ่งยิงไง
ฝนบ่ตกบ่แล้ว
บ่แล้วมันแข็งติ
บ่แล้วนี่ทำงานอยู่กับสายฝนนี่
เบ้ยขี้เดียดแต่เนาะหมู่โอ้โหแต่ละคำนี่
ตัวเนาะ ทำงานกับสายฝนด้วยนี่
ใส่พลังบ่แม่นพลังงานแสงอาทิตย์ติ พลังงานแสงสายน้ำ โอ้ย
แดดออกปุ๊บก็เก็บ